ครับ สวัสดีครับเนื่องด้วยเมื่อวานนะครับ ไอ้กล่องตัวนี้นะครับ เราปลุกตื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ ก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยไฟ MMC ทำไมมันหลับได้นะครับ แน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุในเรื่องอุปกรณ์แน่นอน เพราะว่า MMC เนี่ยค่อนข้างชัวร์นะครับ ก็เลยให้ลูกค้าส่งไฟล์มานะครับเราก็เช็คเบื้องต้นละ ไฟล์ก็เป็นไฟล์ MMC เนี่ยทำไมมันหลับนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมไฟล์นี้มันหลับนะครับ โอเค ครับแล้วก็ทำการทดสอบนะครับ ตอนนี้นะครับ กล่องที่ปลุกเมื่อวานนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะทำการทดสอบตอนนี้ยังปกติอยู่นะครับ ECU Info ขึ้นนะครับ คราวนี้ไฟล์ที่ลูกค้าส่งมาที่ว่าหลับนะครับ เราจะลองอัดเข้าไปนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ 985 หลับ เราจะลองดูว่ามันหลับไหมนะครับ ถ้าหลับนี่เป็นกับไฟล์แน่นอนไว้มาตอนนี้บ่าย 3:33นะครับลูกค้าแจ้งว่าตอนอัดเนี่ย อัดเต็ม100ปุ๊บ แล้วมัน error ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามันหลับไหมเริ่ม writing ROM ละนะครับ รอสีเขียวขึ้นสีเขียวขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ มาครับ อัดใกล้เสร็จแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะหลับเหมือนที่ลูกค้าอัดไหมนะครับ ถ้าหลับเป็นเพราะไฟล์แน่นอน writing ROM โอเคไหมรู้เรื่องนะครับ หลับเพราะไฟล์นะครับนี่ error เลยหลับแล้วครับ หลับไม่ตื่นนะครับ ต้องปลุกใหม่อีกรอบนะครับนี่กดไว้กดอะไรไม่ได้เลย กดเขียนใหม่อีกรอบไม่ได้เลยนะครับ รู้เรื่องนะครับ เรียบร้อย ครับมาครับ คราวนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันนะครับ ว่าในไฟล์เนี่ยส่วนไหนนะครับที่ทำให้หลับนะครับ ไฟล์เนี่ยผมเช็คแล้วนะครับ โอเค เป็นไฟล์ MMC นี่แหละเนี่ยครับเห็นไหมที่ว่าเขาส่งมานะครับ มันเป็นไฟล์ MMC นะครับ ขนาด 2048 นะครับ ไฟล์ MMC เนี่ยนะครับ เราก็หาสาเหตุกันนะครับ เราก็มาเทียบกันนะครับ กด N นะครับ เราจะเจอส่วนที่ผิดปกติไปนะครับ ส่วนที่ถูกแก้ไขไปนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ นี่ตรงเนี้ยมีที่หนึ่งละแปลกๆแต่ว่า อันนี้เรายังไม่ตัดสินนะครับ เราเลื่อนไปก่อน อันนี้ไม่ได้ทำให้หลับนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวอันไหนที่ไม่ทำให้หลับนะครับ ผมจะขอ F11 เป็นไฟล์เดิมก่อนนะครับอันนี้ตัดสินให้นะครับ ตรงนี้ไม่หลับแน่นอนปึ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยน่าสงสัยไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่หลับแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่หลับแน่นอน อันนี้ไม่หลับแน่นอน ไม่หลับแน่นอนยกหัวฉีดไม่หลับแน่นอนเอาออกก่อน เดินเบาไม่หลับแน่นอนนะครับคันเร่งไม่หลับแน่นอน limit น้ำมันป้องกันความเสียหายไม่หลับแน่นอน limit บาโล limit น้ำมันตามบาโลไม่หลับแน่นอน limit น้ำมันตามปริมาณอากาศไม่หลับแน่นอน limit น้ำมันตามอุณหภูมิสูงกว่าปกติณอุณหภูมิสูงกว่าปกติไม่หลับแน่นอน limit น้ำมันตามเกียร์ limit น้ำมัน DEF ปลดหน่วง ไม่หลับแน่นอน อันนี้ก็ไม่หลับแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ชดเชยน้ำมันสตาร์ทไม่หลับแน่นอน limit torque ไม่หลับแน่นอน limit torque ตาม IAT ไม่หลับแน่นอน limit torque ตามอุณหภูมิท่อรั่วไม่ดีไม่หลับแน่นอน limit ดันรางไม่หลับ limit ดันรางใหญ่ไม่หลับดันรางไม่หลับเราจะไล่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 ไปนะครับ ว่าอะไรมันเป็นสาเหตุที่หลับนะครับSCV ไม่หลับแน่นอน limit torque ไม่หลับแน่นอน Boost by DPF ไม่หลับแน่นอน Boost หลักไม่หลับแน่นอน limit boost ไม่หลับแน่นอน boost หลักไม่หลับปิดโค้ดปิดโค้ดผิดหรือเปล่า ไม่น่าผิดนะ ดูจากทรงนะครับ ดูก่อน ปิดเคลื่อนหรือเปล่า ไม่เคลื่อน ปิดโค้ดไม่หลับ ยกเลิก Air 4ไม่หลับ อ่ะ หมดละนะครับ หมดละ อ่ะ เราเดินไปข้างหน้าปุ๊บ ปิดโค้ดเนี่ย อ่ะ ปิดโค้ดผมขอเปิดคืนก่อน ผมว่าปิดโค้ดไม่ทำให้หลับ อ่ะ เนี่ยผมว่า2ตัวนี้นะครับ เนี่ยไอ้เจ้า2ตัวเนี่ย มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยไอ้เจ้า2ตัวเนี่ยที่ใส่250เนี่ย จาก188ใส่250เนี่ย เดี๋ยวลองดูเป็น8บิตหน่อย คืออะไร188ใส่250เนี่ย ผมว่า2ตัวนี้นะครับ ที่ทำให้หลับนะ นะครับ 2ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยนะครับ173 178 173อะไรเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยผมว่าจะทำให้หลับนะครับ คราวนี้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจับไอ้เจ้า2ตัวนี้ไว้ปึ๊บ ตัวที่1กับตัวที่2เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยผู้ต้องสงสัย2ตัวเนี้ยนะครับ ที่ว่าผมว่ามันจะทำให้หลับนะครับ เพราะว่าอันอื่นไม่มีอะไรน่าจะทำให้หลับเลยนะครับ1 2เนี่ย กดในแมปตอนเนี้ยมีการแก้ไขแค่2ที่นะครับ ตรงนี้นะครับ1 2คราวนี้ เรามาเปิดเอาไฟล์ที่ว่าเขาส่งมาที่ว่าเขาอัดแล้วหลับเปิดใส่ก่อนปึ๊บอันนี้จะเป็นไฟล์ที่เขาอัดแล้วหลับนะครับ ที่เรายังไม่ได้แก้ไขอะไรนะครับ เราจะมาลบไอ้2ตัวนี้ออกนะครับ ผมสงสัยแค่2ตัวนี้นะครับ นอกนั้นจะเป็นเดิมๆที่เขาทำมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ F11 ออกนะครับปึ๊บ F11 แค่2ตัวนะครับ นอกนั้นเนี่ย เห็นไหมนอกนั้นเราไม่ยุ่งกับเขาเลยนะ เรา F11 แค่2ตัวนะครับ นอกนั้นเราไม่ยุ่งเลย นี่นอกนั้นเราไม่ต้องยุ่งนะครับ เราเอาแค่2ตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยไอ้2ตัวเนี้ยผมมั่นใจว่าเป็น2ตัวนี้นะครับ ที่ทำให้หลับ แล้วก็เซฟเลยนะครับ ดูจุดสว่างก่อนนะ ก่อนเซฟ save export ปึ๊บ เราก็ ไปที่ ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์เพิ่มเข้าไปนิดนึงเขียนว่าแก้ test หลับแก้แล้วนะครับ ผมแก้แค่2ตัวที่ว่าผมสงสัยนะครับ แก้แล้ว ปึ๊บ นะครับ dot bin ไปก่อนอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะปลุกใหม่ก่อน เดี๋ยวเราไปปลุกใหม่ก่อนนะครับ ไปปลุกใหม่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาลองอัด MMC กัน นะครับ ว่า เอาอัดไฟล์แก้แล้วเนี่ย มันจะเข้าไหมนะครับ โอเค มาแล้วก็มาแกะกันอีกรอบนะครับ เพื่อหาสาเหตุนะครับ ก็เราก็ทำไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาปลุกกันก่อนนะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะใช้ตัวดีนะครับ อย่างดีนะครับ นี่เห็นไหมมันมีบล็อกชิปไว้อยู่นะครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เนี่ยผมเรียกบล็อกชิปแล้วกัน มันเอาไว้สำหรับ จิ้มง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนจิ้มนะครับ ว่ามันง่ายจริงไหมนะครับ นะครับ แล้วก็ดูก่อนสีสายไฟสีสายไฟเริ่มต้นจะเป็นสีม่วงนะครับ นี่เป็นสีม่วงคราวนี้ ปุ๊บสีม่วงเนี่ยคือเลข1นะครับ สีม่วงคือเลข1ขอซูมนิดนึง ซูมนิดนึง ปึ๊บ จิ้ม นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมบล็อกมันครอบชิปเลยครับเห็นไหม บล็อกสีขาวเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ซูมให้ดูครับนี่ เห็นไหมครับบล็อกสีขาวมันครอบชิปนี่เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมมันครอบชิปเลยครับ นี่แล้วเราก็กดไว้โอ้ง่ายง่ายกว่าอันนั้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมบล็อกสีขาวมันครอบชิปเลยนะครับ คราวนี้เรากดละแล้วก็มานี้นะครับ มาดูที่คอมกันนะครับมา ตั้งโทรศัพท์นิดนึงเรากดละ เช็คก่อนนะครับ ว่ามัน connect ไหม โอเค success นะครับ โปรแกรมเลย โอ้ไม่เมื่อยมือเหมือนอันที่แล้วนะครับ อันนี้ชิวๆเลย นี่นะครับ เราก็กดไว้ สคริปต์ไปแล้วนะครับเสร็จละ คราวนี้เราก็ยกออกปึ๊บ นะครับ คราวนี้เราก็ มา เอาตัวนี้อ่าน มาครับแล้วก็ เสียบนะครับเสียบเพื่อลองอ่านนะครับ ลองดูมันจะตื่นไหม ปึ๊บ เห็นไหม อันก่อนเนี่ยมันจะ error เห็นไหมครับมันจะ error เลยเห็นไหมอันนี้จะมี hardware part ID นะครับ hardware part นะครับ hardware part number ขึ้นแล้วนะครับแสดงว่า สลึมสลือแล้วนะครับคราวนี้ เรามาอัดเลย ไอ้ที่เราจะอัดนะครับผมจะบอกก่อนว่า เราจะอัดอันนี้เข้าไปเลยนะครับคอยดูมันจะหลับซ้ำไหมนะครับ อัดที่ว่าเรา เซฟมาเมื่อกี้นะครับที่ว่าผมทำนะครับที่เราแก้มาที่ว่าเราสงสัยนะครับ2จุดเนี่ยผมแก้ออก2จุดนะครับ นี่985 test หลับแก้แล้วนะครับที่ผมแก้2จุดเมื่อกี้นะครับที่ว่า เขาใส่มานะครับแล้วผมสงสัยว่ามันจะหลับนะครับเดี๋ยวผมจะลองอัดไฟล์นี้ครับว่า มันจะตื่นไหมนะครับถ้า อัดไฟล์นี้เนี่ยถ้าอัดไฟล์ที่ว่าเขายังไม่แก้มานะครับมันก็จะหลับซ้ำหลับซากนะครับมันก็หลับซ้อนไปอีกนะครับ คราวนี้เราเอาตัวแก้แล้วเนี่ยปลุกมันเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไว้เลยครับคอยดูจะไว้ได้ไหมเมื่อกี้มันหลับไปแล้วนะครับ อันนี้ปลุกนะครับแต่ปลุกด้วยไฟล์โมเลยครับ ถ้าไฟล์โมนี้มันผิดพลาดนะครับมันก็จะ error เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าไฟล์โมนี้นะครับมันถูกต้องนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหานะครับมันก็จะ writing ROM โอเคนะครับ พอ writing ROM โอเคเสร็จปุ๊บเรา identity ID ขึ้นถือว่าจบแสดงว่าที่ผมเช็คเมื่อกี้นะครับ2จุดเมื่อกี้เนี่ย2จุดนี้นะครับ2จุดนี้นะครับไอ้250กับ137เนี่ย เป็นจุดที่ทำให้ ไฟล์เนี่ยมันอัดเข้าไปแล้วหลับนะครับนี่ เราวิเคราะห์ให้ดูเลยนะครับ มารอกัน นะครับใกล้อัดเสร็จแล้วนะครับเรามาลุ้นกันนะครับ จะ error หรือโอเคนะครับ แก้แค่2จุดนี้นะครับ โอเคหรือ Error Writing ROM โอเคนะครับ นี่ เรียบร้อย 2 จุดนี้แหละ นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อย จบงานนะครับ ส่งกลับ